สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาทำความสะอาดเพื่อนของผมเหมือนนะครับ ผมจะมาดูกันว่าใครแย่สำหรับผมใครดีสำหรับผม อันนี้ตัวผมเองนะ อันนี้กดปุ่มเลย อันนี้เพื่อนผมตายซะแก ชอบเสียง <laughs> รีโหลดจังเลย bye bye อีโม อันนี้เพื่อนในชีวิตจริงชื่อว่าริมูรุนะครับ bye bye ริมูรุ เพื่อนคนนี้แย่มากเขาlast on เขาออนไลน์ เมื่อ1 ปีที่แล้วอะตอนนี้เขายังไม่ออนไลน์เลย bye bye คอมพิวเตอร์แมน เพื่อนคนนี้ด้วย ไอเวนี่ด้วย ไอเวนี่ด้วย โอ้คนนี้ เพื่อนดีนะ อันนี้ก็คนเพื่อนดี อันนี้ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ สวัสดีไอลอนสตูดิโอ bye bye ลอนสตูดิโอ แต่งตัวเหมือนสติกเกอร์แมนเลยเชีย โอ้แหลก แหลกมาก ๆ เลย อ่า ใช่ คนเดียวกันนะครับเนี่ย คนนี้เขามีหลายรหัสนะ อันนี้เป็นรหัสเก่าที่สุดของเขาแล้วมั้ง เออ ไม่ใช่นี่หว่า อันนี้ต่างหากละรหัสที่เก่าที่สุดของเขา สวัสดีออดี้บู เป็นเพื่อนช่อง YouTube นะครับ เขาเป็นเพื่อนช่อง YouTube กับผมนะครับ ผมก็แปลกใจนะ ผมลงไป300-400กว่าคลิปแล้วผมมีผู้ติดตามแค่100คน คนนี้ลงไม่ถึงลงแค่100ถึง200คลิปเอง เขามีผู้ติดตามเป็น500คนแล้วอะแปลกใจเหมือนกันฮะ ไอคนดำๆนี่ก็แบบ เวลาผมเล่นแมปอะไรอะในเซิร์ฟส่วนตัวแม่งก็มากวนตลอดเลย ผมโคตรเกลียดมันอะ ไอ้นี่ก็เครื่องบิน ไอ้นี่ก็เบคอน เบคอน โอ้ สวัสดีออดีบูล่างสอง ใช่ เขาคือรหัสที่สองของไอออดีบูหัวกล้องตะเกีย อ๋อสวัสดี สวัสดี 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 โอ้สวัสดีไอ้นูบ เป็นเพื่อนรักที่สุดเลยฮะ ใช่ ดูเขาสิฮะ ถึงเขาจะเป็นคนซื่อบื้อแต่เขาก็เป็นคนดีนะฮะ โอ้ นานานาวา เป็นเพื่อนเก่าที่สุดที่ผมเคยเจอแล้วแหละฮะ เป็นเพื่อนตั้งแต่ผมหัดเล่นฮาโก้แรกๆอ่ะ นั่นแหละเขาเป็นเพื่อนผมคนแรกๆเลยแหละ ICD V4 ว่ะ CG5 ก็ไม่รักเว้ย Jesus ไอเวนเนี่ยนั่นแหละ มันชอบเข้ามาป่วนกลุ่มผมอยู่เลย ผมไม่พูดอะไรมากนี่ท่านพ่อ สวัสดีแฮกเกอร์ประจำเซิร์ฟ bye bye แฮกเกอร์ประจำเซิร์ฟ อีโม นี่แหละรหัสใหม่สุดของอะไรอะไอเพื่อนผมอะที่ผมพูดไปตอนแรกๆแล้วมันเป็นเบคอนอะไรนั่นแหละ นั่นแหละมันเป็นเบคอนผู้หญิงอะที่จำได้ไหมอันนี้ก็เก่าเกินอยู่ใกล้ๆกันเลยนะเนี่ย รหัสไอคนนี้โคตรเยอะอะเยอะแบบเยอะอะเยอะจนผมจำชื่อแทบไม่ได้ว่ามีรหัสเชี่ยอะไรบ้างอะ ไม่เอาอนิเมะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ คนสีขาวนี่ผมยิงเลยนะ สวัสดีนานาวา นานานาวา ฉันคิดถึง โอ้ เป็นไงบ้างนานานาวาดีใจไหม สบายดีไหมเพื่อนนานานาวา โอ้ท่านพระ ท่านพระ โอ้ย สิเอ้ย โอ้ยน้องชายไป สบายดีไหมชาย เป็นไงบ้างน้องชาย bye bye น้องชาย อ๋อไม่มีอะไร ก็น่าจะเพื่อนผมก็นะ ก็ดูเอาเองว่าผมฆ่าไปกี่คน ผมรักกี่คน ผมฆ่ากี่คน ใครอยากได้ชื่อแมปก็อยู่ใน description หรือคำอธิบายเลยนะครับ อันนี้คืออะไร ท็อปอะไรเนี่ยแป๊บนึง donation บายบายครับผม